ครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับ สอนการประกอบการใช้งานเลนส์ Fujian สามสิบห้า มิลลิเมตร F หนึ่งจุดหก Mark ทู นะครับสำหรับกล้องฟูจินะครับ เรามาดูอ่าอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าด้านบนนะครับ ด้านหน้านะครับ ส่วนอันนี้เรียกว่าด้านหลังนะครับ สังเกตว่ามันจะมีพวกเกลียวพวกที่เป็นคลื่นๆนะครับ เราจะใช้ด้านหน้านะครับ ประกอบกับท้ายเลนส์นะครับ หมุนเลยครับผม เอาแค่พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ทีนี้การประกอบเข้ากับกล้องฟูจินะครับ จุดสีแดงบนตัวกล้องนะครับ จะต้องตรงกับจุดสีแดงบนอะแดปเตอร์ที่ผมชี้อยู่นะครับ พอเราเล็งแล้วนะครับ จับมาประกบกันเลยครับปึ๊บ มันจะหมุนง่ายมากครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลองหมุนแล้ว มันรู้สึกว่ามันฝืดๆแน่นๆนะครับ อย่าเพิ่งพยายามหมุนนะครับ ลองถามกับคนขายก่อนว่ามันมันแน่นมันเกิดจากอะไรนะครับ เผื่อบางทีว่าอะแดปเตอร์บางอันเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่เหมาะสมกับกล้องตัวนั้นนะครับ อาจจะมีต้องต้องขอเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้คำว่า ซี เอฟ เอ็กซ์ จะอยู่ด้านบนสุดนะครับ เรามาดูตัวเลขที่อยู่ข้างบนเลนส์นะครับสำหรับกล้องบางตัวนะครับ หรือว่าอะแดปเตอร์บางอันเนี่ย ตัวเลขมันอาจจะไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่เลขบอก F กับบอกโฟกัสนะครับ จริงๆเราเวลาเราหมุนเราไม่ได้มองตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราแค่ต้องรู้ตำแหน่งเฉยๆว่าจะต้องหมุนตรงไหนนะครับ โอเค งั้นมาดูที่ในส่วนประกอบของวงแหวนเลยนะครับ เลนส์ตัวนี้มันจะหมุนได้สองจุดครับ จุดด้านหน้าที่ผมกำลังหมุนเขาเรียกว่าการโฟกัสครับนะครับ เวลาหมุนก็จะมีวัตถุที่เป็นเลนส์ข้างหน้าเนี่ยยื่นเข้ายื่นออกนะครับ ส่วนอันหลังวงแหวนอันหลังอันนี้นะครับเขาเรียกว่ารูรับแสงครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราเปิดรูรับแสงกว้างสุดนะครับ ดูในชิ้นเลนส์นะครับ ถ้าเราหมุนมาที่ F หนึ่ง อ่า F ประมาณ สิบหก นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีม่านอะไรไม่รู้นะครับ ในเลนส์มาปิดนะครับเขาเรียกว่ารูรับแสงนะครับ ถ้าปิดหมดอย่างนี้ภาพไม่เบลอแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่มีแสงด้วยนะครับ อยากได้หลังเบลอเปิดกว้างให้สุดไปเลยนะครับ แหวนวงหลังนะครับ พอเปิดกว้างสุดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เปิดทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะครับ ทีนี้มาที่การใช้งานครับผม โอเคครับ ก็จะมาใช้งานกันเลยนะครับ เราจะใช้เฉพาะแหวนวงหน้าเท่านั้นนะครับ แหวนวงในเปิดให้ม่านตรงนี้ครับ มันเปิดสุดไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ เปิดเครื่องกันเลยครับปึ๊บ โอเค ผมจะลองโฟกัสดูนะครับ ครับผมมาดูในกล้องกันนะครับ จะเห็นว่าโฟกัสเข้าแล้ว แต่ผมจะถ่าย อ้าว ทำไมถ่ายไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กล้องฟูจิ กล้องโซนี่ แคนนอนนะครับ จะมีปัญหาเดียวกันเลยนะครับ ส่วน Panasonic กับกับ Olympus เนี่ย เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้นะครับ วิธีการแก้ง่ายๆครับ มาที่เมนูนะครับ คลิกที่เมนูเมนูได้เลยนะครับ ดูทางด้านซ้ายครับ ไปที่หัวข้อที่สามครับ แล้วก็ มาดูคำนี้ครับ shoot without lens นะครับ หมายความว่าเราจะถ่ายมันโดยไม่มีเลนส์นะครับ เปิด on ไว้ครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเขียนว่าถ่ายโดยไม่ใช้เลนส์นะครับ อ่าลองกลับไปดูนะครับว่าจะกดได้ไหมนะครับ โฟกัสครับผมหมุนเฉพาะแหวนวงหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ แหวนวงในเปิดให้สุดไปเลยนะครับ ลองกดดูครับ อ่ากดโฟกัสได้แล้วนะครับ โอเค หลังจากที่โฟกัสเป็นแล้วนะครับ เราจะมาสอนเทคนิคการใช้แบบโฟกัสเข้าขั้นเทพเลยนะครับ กล้องหลาย ๆ ตัวนะครับของฟูจิจะมีตรงนี้ครับ เป็นโหมด S C M นะครับ ปรับไปที่ M ครับ นะครับ พอปรับไปที่ M แล้วเนี่ย เวลาโฟกัสนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีอะไรไม่รู้แดง ๆ ขึ้นมาในภาพนะครับ ถ้ามันแดงตรงไหนแสดงว่าตรงนั้นชัดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ สมมติผมหมุนแบบไม่คิดอะไรเลยนะครับ แดงตรงตุ๊กตาปุ๊บกดไป ชัดเลยนะครับ ตุ๊กตาจะชัดมากนะครับ สมมติผมจะโฟกัสต้นไม้ด้านหลังนะครับ หมุนไปที่จะเห็นว่าแดงๆเนี่ยมันจะไปที่ต้นไม้แล้วนะครับ มันจะมีมันจะเป็นข้อดีของกล้องรุ่นใหม่ๆนะครับ เพราะมันจะมีตัวช่วยโฟกัสเข้ามานะครับ ส่วนกล้องหลายๆรุ่นของฟูจินะครับ จะมีตรงนี้ครับ ตรงนิ้วโป้งเรานะครับ มันจะหมุนได้นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ วิธีการใช้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ระดับเชี่ยวชาญแล้วนะครับ กดลงไปเลยครับไอ้ตรงที่หมุนเนี่ยครับ ดันนิ้วโป้งเข้าไปมันจะซูมครับผม สังเกตว่าแดงๆที่ผมบอกนะครับ มันจะชัดอยู่ตรงตัวตุ๊กตานะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อออกมานะครับ แล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับ เป็นการซูมเช็คครับผม นี่ครับ กระถางต้นไม้จะชัดเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นการโฟกัสแบบขั้นเทพนะครับ จริงๆผมว่าใช้แค่โหมด M ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็พอใช้แล้วเนี่ย มันจะมีการตัวช่วยโฟกัสขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผมวิธีการถอดเลนส์ Fujian นะครับสำหรับกล้องฟูจินะครับ อันดับแรกนะครับ เราหมุนเลนส์ก่อนนะครับ จับไปที่ตรงโฟกัสรูรับแสงเนี่ยฮะ ตรงนิ้วแหวนวงหลังนะครับ หมุนไปเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เอาเลนส์ออกมาก่อนนะครับ พอเลนส์ออกมาแล้วนะครับ อันดับต่อไปมันจะเหลืออะแดปเตอร์นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้มันจะกดได้นะครับ กดตรงนี้ลงไปกดค้างเลยนะครับ แล้วเราค่อยๆหมุนออกมาครับ ปึ๊บ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ออกแล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เราจะมาสอนใส่ macro ring นะครับสำหรับกล้องฟูจินะครับ หลักสำคัญก็คืออย่าใส่แน่นนะครับ เพราะว่ามันจะถอดออกยากมากนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ วงแรกนะครับ เพราะว่าปกติเขาจะแถมให้สองวงนะครับ สังเกตได้ว่าผมจะหมุนแค่เบาๆนะครับ ไม่ให้มันแน่นนะครับ วงที่สองครับ ใส่ซ้อนไปเลย แล้วนำเลนส์นะครับ มาประกอบเข้ากับ macro ring ที่เราหมุนไว้เมื่อกี้นี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ พอประกอบแล้วนะครับ step เดิมเลยครับ จุดแดงตรงกับจุดแดงนะครับ จุดแดงบนเลนส์กับจุดแดงบนกล้องนะครับ นำมาประกบกันเลยครับ แล้วหมุน ปึ๊บ เข้าแล้วนะครับ เปิดเครื่องครับ macro ring จะใช้สำหรับการถ่ายวัตถุใกล้ๆนะครับ ถ้าไกลเมื่อไหร่เบลอครับผม วัตถุไกลๆนะครับ ถ้าใช้ macro ring มันจะโฟกัสไม่ได้นะครับ มันเหมาะสำหรับเอาไว้ถ่ายพวกแมลง พวกมดใกล้ๆนะครับ step เดิมครับ ปรับ F ไปที่ หนึ่งจุดหก ครับ อ่ะ ดูในเลนส์นะครับ ไม่มีม่านอะไรมาขวางในเลนส์แล้วนะครับ หลังจากนั้นใช้แค่โฟกัสด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ดูที่จอครับ ค่อยๆหมุนโฟกัสนะครับ เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวกล้องกับตัววัตถุเนี่ยใกล้กันมากนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ามันเอาไว้ถ่ายวัตถุเล็กๆจริงๆนะครับ นี่ครับผมก็เป็นการใช้ macro ring นะครับ แล้วตอนถอดนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ หมุนเลยครับกดปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ ปุ่มนี้ห้ามลืมตอนถอดนะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา ออกแล้วนะครับ ง่ายมากเลยครับผม เรียบร้อยครับ